เราอยู่กันในเกม The Hunter Call of the Wild ครับ เป็นคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับมือใหม่หัดล่านะครับ ล่ายังไงหาสัตว์ยังไงนะครับผม ผมจะพามาแนะนำแบบมือใหม่แบบไม่อยากซื้อ ดี แอล ซี ครับ แบบเกมฟรีๆมาเลย ในเกมฟรีที่ไม่ใช่เกมฟรีสิ เกมที่เราซื้อมาแล้วมันจะให้ map ฟรีมาสอง map นะครับ เป็น map นี้กับ map นี้นะครับสอง map นี้เท่านั้นนะครับผม มีความแตกต่างในสัตว์ของสปีชีส์ในใน map นะครับ เริ่มแรกมานะครับ ก็เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมไปแนะนำแบบใหม่ๆเลย แบบมือใหม่ไม่ต้องซื้อ ดี แอล ซี นะครับผม เริ่มมานะครับ พอเข้ามาใน map เขาจะให้เราเดินมาที่บ้านหลังหลังแรกนะครับ มาตรงนี้ก่อนนะครับสองกองแล้วเดินมาบ้าน อันนี้เป็นบ้านหลังแรกที่เราต้องเดินมานะ เข้ามาปุ๊บเขาก็จะให้ของเราเปิดที่ กระเป๋าเราดูครับ ก็จะมีปืนมาให้ครบนะครับ เป็น sniper นะครับ เป็นปืนพกตัวนี้สามารถรับฟรีได้นะครับ ปืนพกไอ้เหลืองๆเนี่ยสามารถยิงกวางใหญ่ได้นะครับ แล้วก็เป็นลูกซองนะครับ กล้องส่องทางไกลนี้ผมซื้อนะครับ กล้องกล้องแรกจะเป็นกล้องตัวนี้นะครับ ที่ไม่สามารถวัดระยะได้นะครับ ส่วนกล้องนี้พอ level up หน่อยแล้วก็สามารถซื้อได้ สามารถวัดความไกล ความความไกลก็มีผลกับการยิงสัตว์นะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของอาวุธนะครับ ที่ผมบอกว่ารับฟรีได้เราสามารถเข้ามาในร้านค้าครับ กดไปที่ store นะครับ แล้วก็กดที่ handgun นะครับผม handgun นะนี่ครับมันบอกว่าฟรีเราสามารถกดฟรีได้เลยนะครับ แล้วเวลาซื้อลูกปืนนะครับ เรามากดปืนที่เราใช้ อันนี้เป็นปืนฟรีที่เราได้มาตอนแรกนะ กดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ปุ๊บมันจะมาที่ลูกกระสุนที่เราสามารถใช้ได้นะครับ มีลูกกระสุนเจาะเกราะนะครับตรงนี้จะเจาะเกราะ แล้วก็ตัวนี้ยิงให้เลือดออกนะครับผม อันนี้เป็นลูกกระสุนฟรีแต่ผมผมจะใช้ตัวฟรีเลยนะเผื่อ คนที่เขายังเพิ่งเพิ่งเล่นใหม่เลย ต่อมาครับก่อนอื่นคือหลักๆที่เราจะล่าแล้วเริ่มล่าเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้มุมขวาล่างแล้วเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็จะมีบอกลูกกระสุนนะห้าทับห้าสิบแปดนี้ก็รู้อยู่แล้วแหละ ส่วนไอ้ไอ้ท่า F เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจเพราะว่า skill เรายังยังไม่ถึงนะ ต่อมาจะเป็นไอ้สามช่องด้านล่างครับ จะมีลำโพงนะ แล้วก็วงกลมแล้วก็มีหัวใจนะครับ ไอ้ลำโพงนี้จะเป็นความดังในการ ส่งเสียงของเรานะครับ ถ้าเราเดินปกติ อันนี้คือเดินปกตินะ เสียงจะเต็มสาม สามขีดเลยเห็นไหมเสียงเต็มสามขีดเลย แต่ถ้าเราย่อลงปุ๊บ เสียงเหลือขีดเดียวนะครับ แต่ถ้าช่วงแรกย่ออาจจะเหลือแค่สองขีดเพราะว่ายังไม่ได้อัพสายเดินเบานะครับ ส่วนเรื่อง skill เรื่อง perk เดี๋ยวผมมาแนะนำในคลิปต่อๆไปนะครับ เอาเรื่องพื้นฐานก่อนเลย ส่วนต่อมาจะเป็นตรงกลางครับที่เป็นรูปวงกลมนะครับ แล้วก็เป็นตาหลีๆอันนี้เป็นรูปตาที่สัตว์มองเห็นเรานะครับผม จะเห็นได้ว่าถ้าเราเดินตรงๆเนี่ย สัตว์จะเห็นเราเต็มๆเลย แล้วสัตว์ในเกมเนี้ยมันไวต่อเสียงมากๆครับ ไวต่อเสียงไวต่อสิ่งที่มันเห็นมากๆ เราก็เลยหาสัตว์ไม่เจอครับ คนที่เล่นใหม่ เราลองย่อนะครับ เราเดินดูอ่ะก็จะเป็นตาหลีๆนะ พอเรานั่งอยู่เฉยๆก็จะเป็นเหลือตาครึ่งหนึ่งสัตว์จะเห็นเราแค่ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรากดหมอบเลย สัตว์จะไม่เห็นเรานะครับ นี่พอเราคลานปุ๊บไม่ส่งเสียงนะครับ แต่ว่าตอนเคลื่อนที่ก็จะสัตว์ก็จะมองเห็นเราอยู่ดีครับ
You know, I
ต่อไปเป็นการล่านะครับ จะมีมีอยู่สองแบบนะ เรียกว่าสองแบบได้ไหมมันมันไม่ตายตัวนะ แบบแรกคือที่ผมผมทำคือผมจะไปหาแหล่งกินน้ำของสัตว์นะครับ มันจะอยู่ตามแม่น้ำเราสามารถเปิดตัว M นะ กดตัว M ปุ๊บเราจะเห็น map นะ เราสามารถเดินไปใกล้แม่น้ำที่อยู่ใกล้เราที่สุด เราคิดว่ามันมีสัตว์นะเนี่ยพวกแม่น้ำเนี่ยพวกแหล่งน้ำสามารถเดินไปได้เลยนะ แบบสองคือแกะรอยสัตว์ แบบแกะรอยผมจะไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะ เพราะว่าในขณะที่เราแกะรอยอะเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่เราต้องต้องใจเย็นนิดนึงนะ พอเราเดินอะมันช้าใช่ไหมเราก็ติดนิสัยกดวิ่งดูนะ กดวิ่งปุ๊บเป็นไง สีแดงขึ้นนะ แล้วสีแดงขึ้นเนี่ยสัตว์ที่อยู่ในในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรถึง สองร้อย เมตรเนี่ยมันวิ่งหนีเราเลย เราจะไม่เห็นสัตว์เลย แต่จะให้เราแกะรอยแล้วเราไปนั่ง โอ้โห ไปเดิน แค่เดินเนี่ยสัตว์ก็วิ่งหนีแล้วนะ ผมก็เลยแนะนำให้ช่วงแรกนะ เราไม่ต้องหาสัตว์ก็ได้ เราหาเปิดนะ มันจะเป็นรูปกล้องกล้องส่องทางไกลไหมซูมซูมภาพออกเนี่ย เราหาเปิดบ้านเปิดกล้องส่องใจทางใจที่อะไรวะไปส่องใจซะละส่องทางไกล เออ เราไปเปิด map เสร็จ พอเริ่ม เราไม่ต้องจะบอกว่าไม่ไม่ต้องใจร้อนนะ เราสามารถเปิด map ก่อนได้ เพราะดูครับ map ใน map ในเกมนี้มันสวยมากนะ คุณจะเห็นได้นะภูเขาทิวทัศน์สวยมากแล้ว ถ้าอยากเรียนรู้อะไรก็สามารถทำ quest ได้กดที่ mission log นะ มันจะสอนเราถ่ายรูปสอนเราแกะรอยสัตว์มาต่อไปเลย หลังจากที่เราพร้อมที่จะอ่ะกูพร้อมที่จะยิงละพร้อมที่จะล่าละ ลองให้เดินไปที่แม่น้ำครับ ตรงนี้เลย ไปเดินไป แต่เนี่ยเราติ๊กไว้ก่อนนะ พอใกล้ๆสักร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย ให้เราหยุดหยุดวิ่งนะครับ สักร้อยสักร้อยหกสิบร้อยห้าสิบเมตรปุ๊บเราก็กดเดินเอาเลย สามารถกดตัวตัว G นะ กดตัว G ในคีย์บอร์ดปุ๊บแล้วมันจะเดินมันมันจะเดินเองเลย หรืออยากให้วิ่งก็กด Tab นะครับ กดอ่า cap caps lock มันมันจะวิ่งเองนะครับ แต่อ่ะผมจะเดินเดินเข้าไป อ่ะพอเราเดินไปสักพักเราจะเห็นว่ามีรอยเท้าสัตว์นะขาวๆนี่คือรอยเท้าสัตว์ในเกมนี้นะครับผมเราสามารถเดินไปที่รอยเท้าสัตว์เราไม่ไม่ต้องวิ่งนะครับ เราไม่ต้องวิ่งใจเย็นๆนะเล่นเกมนี้ จะเห็นได้ว่าเวลาเราเดินผ่านพุ่มหญ้าก็เกิดเสียงเหมือนกันนะเห็นไหมแดงขึ้นมาเลย สัตว์ก็วิ่งหนีได้เหมือนกันครับ มาเรามากดที่มันจะขึ้นตัว E นะครับ ให้กดแท็กนี่เราจะรู้ว่าเป็นตัวอะไรนะ เป็น white tail deer ครับ ตอนแรกๆจะไม่บอกเพศนะ ตัวนี้ของผม up skill มาเลยบอกว่าเป็นตัวเป็นตัวเมียน้ำหนัก สี่สิบถึงห้าสิบห้า โล ตอนแรกมันจะบอกแค่ว่าเป็นตัวเป็นตัวอะไรเฉยๆนะ ก็แสดงว่าแถวนี้มีสัตว์เดินผ่านนะ แต่เรายังไม่ต้องเดินตามนะครับ เรามาที่แหล่งน้ำก่อน อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ที่จะเห็นสัตว์แล้วก็ยิงสัตว์นะ อ่ะพอเรามาถึงแมปถึงอ่าแม่น้ำแล้วเราก็เริ่มส่องกันนะครับ ตอนนี้กี่โมงครับ เป็นเวลาเก้าโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับ เป็นช่วงเวลากินน้ำของ white-tailed deer พอดีนะครับ white-tailed deer จะกินน้ำประมาณแปดโมงครับ อันนี้ค่อยไปเรียนรู้กันทีหลังนะครับ เราก็เริ่มเอากล้องนะครับส่องได้เลย ส่องได้เลยนะครับ ไล่ส่องไป ถ้ามันเห็นสัตว์มันจะขึ้นให้กดตัว E นะครับ ไล่ส่องไปปุ๊บ ไล่ส่องไปไกลไปมันอาจจะไม่เห็นนะ แต่มันเห็นสูงสุดประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ ก็ไล่ส่องไป ส่องไปเรื่อยครับ เดี๋ยวถ้าเป็นเวลากินน้ำมันเดี๋ยวเราก็เจอเอง ถ้ามันนี่ไงครับ เจอแล้วครับ black tail เราสามารถกดตัว E ปุ๊บ มันจะบอกว่า white tail deer ครับผม white white tail deer ส่องได้อีกครับ ถ้ามา นี่ครับ สองตัว สาม สี่ นู่น ครบเลย สี่ตัวแล้วครับผม เราก็จะเห็นเลยครับ ในระยะร้อยสิบห้าเมตร เราสามารถยิงได้เลยนะ เราสามารถยิงได้เลยนะ ผมเดี๋ยวผมจะดูก่อน แต่ถ้าเรายิงจากพื้นดินเนี่ย เดี๋ยวผมสอนทีหลังว่ายิงจากพื้นดินข้อเสียยังไง เราต้องมี ดี แอล ซี อะไรเราถึงจะยิงในจุดจุดเดิมได้ เกมนี้ถ้าเรายิงสัตว์ในจุดจุดเดิม สาม ครั้งถึง สี่ ครั้ง มันจะไม่มากินน้ำที่จุดเดิมอีกนะครับ สัตว์จะหายไปเลย อันนี้คือเรามาดักนะ ส่วนจุดประสงค์ในในการมายิงสัตว์ในจุดเดิมซ้ำมีเพราะอะไร ทำไมคนเล่นมายิงจุดเดิมซ้ำเดี๋ยวผมอธิบายทีหลัง ตอนนี้ผมสอนล่าก่อน อ่ะ เราจะเห็นสัตว์มากินน้ำตรงข้าง เราสามารถเอาปืนขึ้นมาได้เลย เราวัดแล้ว เราสามารถวัดได้แล้วปุ๊บ มันอยู่ประมาณ เก้าสิบ เมตรถึง สามสิบ เมตรนะครับ เราจะสัตว์เวลาจะยิงในเกมนี้นะ ห้ามยิงหัวนะครับ ห้ามยิงหัว มันจะทำให้เราได้โทฟี่นะ เป็นถ้วยรางวัลนะ เวลาเราล่าสัตว์เราจะยิงพวกประมาณปอดลำไส้นะครับ ให้ให้สัตว์ตายเร็วที่สุดนะ ถ้าเร็วที่สุดคือยิงหัวใจนะ มันจะอยู่ช่วงประมาณนี่ครับ อยู่ข้างหน้านี้แต่เราคล่องๆหน่อยเราค่อยค่อยค่อยเริ่มยิงนะครับผม ถ้าจะให้ดีนะ ช่วงแรกก็เลือกยิงแต่ตัวผู้นะครับผม เลือกยิงแต่ตัวผู้ อ่ะผมจะลองยิงยิงให้ดู อันนี้ประมาณร้อยสิบเมตร ผมจะยิงแล้ว อ่ะถ้ายิงตายเลยมันจะไม่แกะรอย ผมจะยิงปอด ปอดจะยิงง่ายสุดนะ ยิงตรงตัว ปุ้ง โอเค สัตว์ก็จะวิ่งหนีไปครับ อ่ะ เราก็จะไปดู เฮ้ย เรายิงสัตว์โดนแล้ว สัตว์วิ่งหนีไปแล้ว เรา เราจะรู้ได้ รู้ได้ไงว่าสัตว์มันตายไหม เรากดตัว เอ็ม ขึ้นมาครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นเป็นสีชมพูแบบนี้คือ เรายิงสัตว์ตายในบริเวณนั้นนะครับ ถ้าหาเลือดไม่เจอให้ติ๊กตรง ตรงกลางนะครับ ติ๊กตรงกลางนี้เลย แล้วก็เดินไป ไป ไป ไปตรงกลางนะ เดินไปตรงกลางของ อ่ะ เป็นกวางงดเรียก เราไม่มีที่เรียกนะครับ อันนี้คือวิธีล่าที่ง่ายที่สุดคือมาแหล่งน้ำนะครับ อ่ะ ผมจะพาไปดูรอยเลือด อ่ะ เรา เราเดินมาถึงจุดที่เรายิงเมื่อกี้ เราจะเห็นรอยเลือดกระเซ็นนะ เราจะกด E ได้ปุ๊บ มันจะบอกว่าโดนจุดสำคัญนะครับผม ถ้าไม่โดนจุดจุดสำคัญมันจะขึ้นว่ามันจะบอกเลยว่าไม่ไม่ไม่โดนจุดสำคัญ ไม่โดนจุดสำคัญตายไหมมีโอกาสตายครับ แต่ว่าสัตว์จะวิ่งหนีไกลมาก แต่ถ้าเรายิงโดนจุดสำคัญอย่างนี้สัตว์จะวิ่งใกล้ๆเองครับลองเราก็ลองแกะรอยดูครับ กด Tab ครับ กด Tab มันจะมีมือถือขึ้นมา มันจะบอกว่า ถ้าเรา up skill ไปสักพักเนี่ยมันมันมันจะสามารถบอกได้ว่ารอยไหนเป็นรอยต่อไป มันจะเชื่อมเชื่อมสายให้ให้กันเองเลยปุ๊บอ่ะเห็นไหม เราก็เดินตามรอยไปนี่ครับ เราก็เจอสัตว์แล้ว อันนี้คือเรายิงโดนจุดสำคัญนะครับ เราจะเจอสัตว์ไวมาก แล้วก็เดินไปที่สัตว์ อ่า เก็บปุ๊บ เก็บปุ๊บขึ้นมาครับ มันก็จะบอกว่าเป็น silver นะครับ เราเอาเมาส์จิ้มตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นระดับของสัตว์นะครับ ยิ่งสูงนะครับ เห็นไหมมันจะมีแต้มสัตว์บอก สองร้อยห้าสิบห้า คือ diamond คือยิ่งสวยนะครับ เขาสีต่างๆ มันจะแตกต่างออกไปนะครับ ในเกมนี้ สัตว์มันจะสุ่มเขาสุ่มสีออกมาครับ สีที่หายากที่สุดคือสีดำล้วนนะครับ ดำล้วนแล้วก็ขาวล้วนอะไรเงี้ยครับ มันจะมีมาให้เราเจอ แล้วก็มาดูตรงเงินครับ เนี่ยเราทำอะไรบ้างครับ เราร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงตรงเนี้ยเงินเราไม่ต้องใส่ใจมากก็ได้ครับ เราแค่ยิงสัตว์ให้ตายเร็วที่สุด รู้ผมเรารู้แค่นั้นพอ แต่อย่ายิงหัว อ่ะ starve ก็ได้นะ เรากดตรงนี้เสียเงิน สามพัน ช่วงแรกผมแนะนำเลยว่าถ้าไม่เจอตัวสวยมากๆจริงอ่ะ ไม่ต้องไปกด starve มันเปลืองตังค์ แล้วกด enter แล้วก็ โอเคได้เลย มันก็จะได้ตังค์มาครับ นี่ครับ เป็นวิธีล่าที่ง่ายสุดครับ ตรงจุดกินน้ำ หรือ ใครที่ไม่ไม่ชอบมาเดินหาจุดกินน้ำ อยากเดินป่าว่ะ ได้ครับ เราลองไปเดินป่ากัน นะครับ พอเราเดินมาสักพักเราจะเห็นเสียงร้องของสัตว์อย่างนี้นะ เราสามารถใช้ที่เรียกตอบกลับมาได้เลย Black-tailed deer นะ อันนี้เป็น black-tailed deer เราสามารถใช้นี้ เรียกได้ แต่ว่าต้องรอสักพักนะกว่ามันจะเดินมา หรือว่ามันอาจจะไม่เดินมาเลย มันมี โอกาสในการเรียกอยู่นะครับ มันจะบอกอยู่ตรงเครื่องมือนะนะครับ เนี่ยมีมีมีโอกาสที่สัตว์จะตอบรับเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนความไกลเอาผมลืมดูว่ะ ความไกลอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะ ถ้าเกินร้อยร้อยห้าสิบเมตรจะไม่มานะ เราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย เราลองกดกดใช้ด้วย เออกดกดไปเรื่อย ถ้ามัน มันมันได้ยินเสียงไอ้เนี่ย มันก็จะตอบรับเรามานะ หรือบางบางตัวก็จะไม่ตอบรับนะ ก็จะเดินเดินมาเลย มาไหม เรามาถูกทางไหมเนี่ย เรา นี่ไง มันมานะ แล้วมันก็เห็นเราแล้ว อ่ะ เราก็นั่งลงครับ แล้วก็ลอง ลอง นี่ไงเนี่ย มาแล้ว เห็นไหมครับ มันก็จะมาตามเสียงของ caller เลย เราสามารถดักยิงมันได้เลยนะ เราลองส่องกล้องดูก่อนปุ๊บ เป็นตัวผู้นะครับ เป็นตัวผู้สี เฮ้ย สีเทานะครับ อ่า อันนี้คือมันยังไม่เห็นเรานะ เราก็กดลองลองกดนอนอีก อ่ะ เราสามารถเรียกให้มาใกล้ๆได้นะ เผื่อใครอยากลองยิงใกล้ๆนะ ปึ๊บมันก็จะค่อยๆแต่ถ้าสัตว์มาใกล้เราจนเกินไปมันก็จะวิ่งหนีครับ ตัวนี้ผมจะไม่ยิงนะผมจะเรียกไว้ดูเฉยอ่ะพอมันเห็นตัวเราปุ๊บ มันก็จะวิ่งวิ่งหนีเลยครับมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะ ปึ๊บมันจะขึ้นเห็นไหมครับมันจะขึ้นบอกสถานะของสัตว์เห็นไหม พอเป็น เอ่อ feeling หรือว่า หลบหนีปุ๊บมันก็จะวิ่งทันทีเลย พอเราเดินปุ๊บอ่ะเริ่มแล้ว นี่ครับอันนี้คือวิธีการใช้ที่เรียกสัตว์นะครับสัตว์จะวิ่งเข้ามาหาเราแบบนี้แต่เราต้อง นั่งในพุ่มไม้หรือเราต้องนอนนะเราต้องนอนหรือเรากะว่าใกล้ๆเราก็ยิงเลย เราสามารถยิงได้เลยอ่ะมาแล้วมี black bear ถ้าเห็นไหมครับ black bear มันเห็นตัวเรามันจะขึ้นว่า feeling นะมันจะวิ่งหนีทันทีอันนี้คือสัตว์จะหนีนะแต่ถ้าสัตว์หนีเราไม่ต้องตามเลยนะ ส่วนวิธีที่ง่ายคืออันนั้นแหละครับที่ผมบอกว่าไปดักแหล่งกินน้ำจะง่ายที่สุดนะอ่ะพอเดินไปใกล้ๆปุ๊บมันก็จะหนีละ เฮ้ยมึงไม่หนีวะมึงมึงเก่งเลยวะเนี่ย นะพอมันเห็นแล้วปุ๊บมันก็วิ่งแล้วครับ นี่คือววิธีใช้ caller นะถ้ามีสัตว์ร้องมาเราลองเราลองใช้เผื่อมันจะกลับมาหาเราถ้าเราอยากยิงสัตว์ของ อ่าผู้เล่นใหม่นะสามารถยิงได้เลยไม่ต้องไปหวังว่า จะแตกไม่แตกถ้าเราไม่ได้กะว่าจะมาทำอ่าเขาเรียกว่า Great One นะ Great One เดี๋ยวผมไปอธิบายในคลิปถัดไป ถัดไปอีกอันหนึ่งอันนี้ผมสอนวิธีล่านะอ่ะสำหรับมือใหม่อยากรู้อะไรนะครับในเกมนี้สามารถคอมเมนต์มาได้ผมจะทำเป็นคลิปให้นะครับอันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นในการล่านะในการเล่นเกมนี้บางคนเล่นเกมเป็นชั่วโมงไม่เห็นสัตว์สักตัวเลยนะครับผมว่าเพราะเกมนี้มันสัตว์มันไวต่อเสียงต่ออะไรทุกอย่างในในตัวเรามากเลยครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดทุกอย่างที่กดได้นะครับยังไงก็ มีคำถามอะไรอย่างที่บอกครับคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมมาตอบใน อี พี หน้า อี พี หน้าผมจะอาจจะเป็นการแนะนำ ดี แอล ซี ที่สามารถซื้อมาแล้วใช้แบบคุ้มๆนะครับอย่างเช่นพวกเต็นท์พวก tripod ที่ใช้ยิงสัตว์อะไรอย่างนี้ครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามและฝากรับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย